พี่เฟิร์นแต่งหน้าลุคสงกรานต์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ประมาณนี้สงกรานต์พอไหมคะ ลุคสงกรานต์เราจะเริ่มจากสิ่งนี้ เขาก็จะมีทั้งหมด ห้า สีประมาณนี้เลย ว้ายน่ารักเสร็จแล้วหนึ่งอุ้ยมันน่ารักมาก นี่ก็คือนี้นะคะ ใช้ครบทุกสีเลยนะคะ มาต่อด้วยกระปลอมกันค่ะ มันจะมีสีเขียว สี rose gold สี gold แล้วก็สี silver นะคะ เดี๋ยวลุคนี้เฟิร์นจะเลือกเป็นสี rose gold <gasps> ขนตาทุกคนดูความสีสันของเขาดิ ให้ดูอย่างนี้ เรียบร้อย ติดขนตาครบแล้วสองข้าง ลิปสติกที่เฟิร์นจะเลือกใช้วันนี้จะเป็นของ Love Potion ไฮไลท์ผม สีม่วงแล้วก็สีที่เฟิร์นชอบสุดที่เฟิร์นคิดว่าเฟิร์นสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยซ้ำคือชมพูนี้ก็คือติดลงไปเลย เท่านั้น เนี่ยกิฟเขาจะเป็นแบบนี้คือง่ายมาก แปะผงนี้นะคะ โดนน้ำได้ โดนความร้อนได้อีกอะโชว์โชว์ finish look อีกที นี่นะคะ นี่